วิธีที่แก้ปัญหาผิวหน้าห้อยคล้อยย้อยย้วยด้วยการกัวซานะคะ ก่อนอื่นเวลาที่เราจะกัวซาจำเป็นที่ต้องชโลมผิวหน้าด้วยน้ำมันมะรุมให้มีการหล่อลื่นก่อน ธัญก็ใช้ตัวน้ำมันมะรุมเนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้กัวซา เวลาที่เราจะใช้กัวซาเนี่ยเริ่มต้นเราต้องกัวซาไปบริเวณคลายกล้ามเนื้อให้ได้ก่อน ก็คือบริเวณที่หน้าห้อยคล้อยก็ช่วงกรอบหน้านี่แหละค่ะ แล้วก็กัวซาไปบริเวณแก้ม หลังจากนั้นนะคะทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้อะไรทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะทำให้เลือดไหลเวียนดี เมื่อเลือดไหลเวียนดี เลือดก็จะไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ บนใบหน้า ยิ่งส่งผลให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้น เซลล์ต่างๆ บนใบหน้าได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ทำให้ผิวสว่างกระจ่างสดใส แล้วก็คนที่มีปัญหาผิวหน้าห้อยคล้อยย้อยก็ยกกระชับขึ้นได้ด้วยค่ะ แต่แนะนำเลยนะคะ ไม่ให้ทำทุกวัน เพราะจะเป็นการรบกวนผิวหน้ามากเกินไปอย่างน้อยนะคะทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ หน้าก็เด็กหน้าก็อ่อนเยาว์แล้วนะคะ ใครอยากเรียนรู้เทคนิคการนวดหน้าแบบ full option เก็บกรอบหน้าเก็บเนียงเก็บริ้วรอยบนใบหน้าก็สามารถเรียนทั้งคอร์สออนไลน์เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ของธัญเท่านั้นนะคะ คุณก็ได้เรียนฟรีทั้งคอร์สออนไลน์ หรือจะมาเรียนแบบเจอตัวกันก็ได้ หรือจะเรียนทำเป็นอาชีพก็มีคอร์สเปิดสอนแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ สนใจเรียนแบบไหนพิมพ์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ แล้วมาเจอกันที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ